สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ P.Pattaya นะครับ คลิปนี้ก็จะพาคุณผู้ชมมาดูขี้วัวนมนะครับ ซึ่งเรามีกันเป็นแบบเรียกว่าเป็นตันๆนะต้องการเท่าไหร่แจ้งเรามาได้เลยนะครับ ทุกวันนี้นะครับเลี้ยงไส้เดือน AF นะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็เนี่ยแหละเอาขี้นมวัวเนี่ยไปเลี้ยงนะครับคุณผู้ชมครับ รับรองได้ครับไม่ผิดหวัง นะครับแล้วก็ใส่ต้นไม้นี่ก็ดีมากๆนะครับ ขี้นมวัว
อะไรปน
มีอะไรปนขี้วัวที่นี่จะสะอาดนะครับคุณผู้ชมครับ นี่นะครับอุ
วัวมีทั้งหมดกี่ตัวครับกำนัน
้ย อุ
เป็นร้อยเป็นร้อย้
ย
100 ตัวนะ
กรอกไม่ทันเลยกรอก
กรอบไม่ทันเลยนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้น
บางอันนี่จะกลายเป็นดินแล้วเลยนะ
ต้องการตลาดเท่าไหร่แจ้งออเดอร์มาเลยนะครับ
ชุดนั้นหมักหมมจะกลายเป็นดินแล้ว
นี่ครับวัวคือกำลังเลี้ยงแบบขังไว้เลยเนาะไม่ได้ปล่อย
ตาทำพื้นปูน ไม่ได้ปล่อยครับ
นี่คือวัวนมอย่างเดียวเลยนะครับโอ้นะครับ
วัว ขี้ดีมากเพราะว่ามันหมักเราพอเสร็จแล้วก็ตักหมกไว้หมกไว้หมกไว้ไง
ขี้ดีมาก ครับ แล้วก็ตากแห้งนะครับ
มันก็จะ บางทีเราโกยมากรอกไปเรื่อยกรอกไปเรื่อยมันก็เหมือนเราบ่มมันแล้วไง
ครับ
มันก็จะดี
นี่โอ้นะครับใครที่เลี้ยงไส้เดือนต่างๆนะครับต้องการขี้นมวัวจะเอาไปใส่ ต้นไม้นะครับรับรองได้นะครับ
อย่างเงี้ยแทบจะกลายเป็นดินแล้วเนี่ยหมัก
เจริญงอกงาม เนี่ยใช่ไหมโอ้โห
จะกลายแทบจะกลายเป็นดินแล้วมันหมักหมมไง
หมักหมมใช่ โอ้เยอะมากๆเลยครับ
อย่างเงี้ยปลูกได้เลยไม่ร้อนเพราะหมักแล้ว
นอกจากจะรีดนมวัวได้ทุกวันแล้วยังขายขี้ได้ด้วย
<laughs> ขายขี้ได้ด้วยเนี่ยนะครับ เราย้อนยุคเลยนะครับคุณผู้ชมครับเรามาขายขี้วัวกันดีกว่านะครับ นี่นะครับวันนี้เราพามาดู ยังฟาร์ม
ไหนมีมารับซื้อหรือเราไปส่งเอง
เรามีสูตรรับซื้อ
มีศูนย์รับซื้อเลย
500 โลก็ครึ่งตันโอ้โหไม่ธรรมดา ขายเป็นยังไงละโลเท่าไหร่
โลก็นี่โลอะไร
ก็เกรดดี99 บาทจ้ะ
อ๋อมี
ก็จะเข้าของใครของมัน
โอ้เนี่ยฮะเขามีเปิดประตูแล้วให้วัวเดินมากินอาหารนะครับนี่คือ
จ้ะ จ้ะมาเองจ้ะเปิดประตูถึงเว้ลาเข้ามา
โอ
รู้เวลา
เขาเองจ้ะ
มีโอกาสเราจะมาถ่ายตอนวัวกินอาหารให้คุณผู้ชมได้ดู
ได้จ้ะก็
ตอนนี้มาถ่ายขี้วัวไปก่อนนะครับ
วันไหนว่างก็แวะมาดู
มาถ่ายตอนรีดนมวัวด้วยนะครับโอ้นะครับ
เพราะว่าช่วงบ่ายก็บ่าย 3 โมง
ที่เห็นต้น
อือฮึ
รีดตอนเช้าก็ตี
ข้าวนี่ไม่ใช่วัวนะครับ
5
อือฮึ
เข้าใจผิดนะครับ
อืม
ว่าสุนัขนะครับ
โอเคเลยวันนี้ผมสนใจเรื่องขี้ก่อนนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาเอาเรื่องอย่างอื่นต่อ
เพราะว่าขี้นี่ก็ไม่มีหญ้าเลยจ้ะ
ถ่ายเรื่องขี้วัวมูลวัวแล้วครับก็ได้ความรู้เรื่อง
ขี้ไม่มีหญ้าเลยเนาะ
มีแต่อาหาร
การเลี้ยงวัวนม
มีแต่อาหาร
อาหารล้วนๆเลย อาหารหมักฟาง
นั่นแหละ
ข้าวโพดหมัก เพราะว่าที่บ้านให้กินแต่ข้าวโพดหมัก
ข้าวโพดหมักใช่ไหมครับ
กรอกไว้นะครับ
แล้วหญ้าก็ให้กินเป็นหญ้าลักษณะไหนครับวัว
เข้า
มีแต่ฟางจ้ะฟางอย่างเดียวเลย
เป็นหญ้า อ๋อมีแต่ฟาง อ๋อฟางอย่างเดียวเลย
เพราะว่าเขาไม่ได้ปล่อย ไม่ได้ปล่อยจ้ะ
เขาไม่ได้ปล่อยอ๋อ โอเคครับ
จ้าเนเปียก็งัวเนื้อลูกชายกิน
อ๋อหญ้าเนเปียนี่วัวเนื้อใช่ไหมครับ
จ้ะ
แต่โคนมนี่เขาจะให้กินหญ้าไอ้กินฟาง
จ้ะ
โอ้นั่นโรงฟางเขา
อันนี้มันกินเหลือได้ไงหรือให้ไว้
จ้าเหลือ อันนี้ตักไว้ให้ตอนเช้าจ้ะ
อ๋อเช้ามันก็มากินเลยอ๋อ
อ๋อนี่อาหารผงนี่แหละครับ
อันนี้อาหารผสมของราชา จ้ะ
เขาเตรียมไว้
21%แล้วก็แร่ธาตุตัวนี้จ้ะ
โอ้ดูที่มีหน้าถึงขี้วัวถึงมีคุณค่านะครับคุณผู้ชมครับ
จ้ะ
หมาก็ยังกินอ่ะเอาดูหมากินขี้วัวด้วยเอ้ยกินอาหารวัวด้วยอ๋อนี่คือเตรียมอาหารไว้ให้เขา
จ้ะตอนเช้าก็อาหารเม็ด CP 21
เวลามาเนี่ยเขาจะโผล่มาช่องนี้ใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
นี่ช่องตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยช่องใหญ่ๆเนี่ยโผล่มาโอ้
จ้ะ จ้ะ พอเขาเข้าแล้วก็เอา
โอ้
21%ให้อีก สองตัก
โอ้นี่คนรู้เดี๋ยววันหลังมาขอความรู้เนี่ยนะตอนที่ให้อาหารวัวให้ช่วงไหนนะที่บอกเมื่อกี้ช่วง
เมื่อตอนเช้าก็ตี
เช้า
5:30จ้ะ
อ๋อตี 5:30นี่เริ่มปล่อยให้กินอาหารละ
จ้ะ
แล้ว
รีดเสร็จก็ประมาณโมงครึ่ง
ให้กินอาหารก่อนเลยถึงจะรีด
กินไปรีดไปเลยจ้ะ
อ๋อกินไปอ๋อแสดงว่าเราต้องไปยืน
พอเขาเข้าเสร็จแล้วก็ล้างนมแล้วก็รีดไปเลย
อ๋อ
อ๋อช่วงคือรีดนมวัวคือรีดตอนเขากินอาหาร
รีดตอนเขากินอาหารนะครับคุณผู้ชมครับอ๋อ
โอ้
โอเคเลย
รีดไปกินไป
สุดยอดสุดยอด
พอเสร็จแล้วก็ปล่อยออกแล้วก็ชุดสองเข้า
แล้ววัวที่เห็นนี่เป็นตัวเมียหมดไหม
หมดเลยจ้ะ
ตัวมันยังหมดเลย
มีทุกตัว
จ้ะ
เพราะตัวผู้รีดนมไม่ได้
มีตัวผู้ตัวนึงไหม
มีจ้ะตัวผู้มีตัวนี้ตัวเดียวตัวใหญ่
ใหญ่สีดำเนี่ย
แล้วก็ จ้ะแล้วก็งัวเนื้อตัวนี้แล้วก็ตัวนี้จ้ะ
โอ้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 
รีดนมวัวก็รีดเฉพาะตอนเช้าอย่างเดียว
เช้าเย็นจ้ะ
อ๋อเช้าเย็นเลย
ตอนเย็นก็บ่าย 3
แล้วอาหารให้เช้าแล้วอีกทีให้กี่โมง
อาหารเช้าก็ตี 5:30แล้วก็ตอนบ่ายก็บ่าย 3 โมง
บ่าย 3 โมงที่เราจะรีดอาหารนะใช่ไหมอ๋อให้อาหารเมื่อไหร่คือรีดอาหารรีดนมวัวเมื่อนั้นโอเค
จ้ะเพราะว่าเรารีดสองเวลาใช่จ้ะ จ้ะ
มื้อเย็นก็คือบ่าย 3
จ้ะใช่จ้ะ
บ่ายสามบ่ายสาม อ๋อโอเคครับ
แล้วก็ตัวหนึ่งก็ โดนรีดนมไปวันหนึ่งสองครั้ง
ใช่จ้ะ
มันจะมีนมพอ
พอจ้ะเพราะว่าเขาได้กินอาหารโปรตีนเยอะมี 21%ทั้งสองตัว
อ๋อ
อาหารที่เห็น
20 อ๋อโปรตีน
ใช่จ้ะ
ตัวนี้ก็คือผสมโปรตีน
21%
จ้ะผสมว่าพวกกากโต
อืม เพราะฉะนั้นขี้ออกไปนี่โอ้โห
จ้ะ
โปรตีนล้วนๆ